วันนี้สอบ เลื่อนสาย เหลืองปลายฟ้า ขึ้นสายฟ้า ชื่อญี่ปุ่นว่าชิชิกิ้ว ชิชิแปลว่าเจ็ดนะครับ สำหรับสำหรับคนนี้คิวกิ้ว เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเขาจะได้เลื่อน ธรรมเนียมไอคิโดนะครับ ถ้านักเรียนสอบได้พร้อมกัน ก็จะเปลี่ยนสายพร้อมกันแบบนี้ นักเรียนเขาเรียบร้อยมากครับ เขาพยายามจัด ให้สายสองเส้น สองสายยาวเท่ากัน ก่อนสอบสายฟ้า นักเรียนจะเรียน ท่าโกเตไงชิ โดยเป็นคนล้ม หมายถึงว่าเป็นอุเกะ จะใช้ล้มหลัง หรือเรียกว่า อุชิโรอุเคมิ หรือโคโฮอุเคมิ วันนี้ นักเรียน สอบผ่าน ขึ้นเป็น ขึ้นได้สายฟ้า นะครับ โดยธรรมเนียมของไอคิโด เวลาสอบสายได้ ก็จะมักให้อาจารย์หรือรุ่นพี่ทุ่ม นะครับ เป็นการให้เกียรติกัน วันนี้ผมก็ทุ่มนักเรียนทั้งสองคน แล้วก็ให้เขาฝึก ขั้นต่อไปของการล้ม คือให้ล้มหน้า นะครับ หรือว่าเซมโปอุคิมิ ซึ่งการล้มหน้าจะยากกว่าล้มหลัง แล้วก็ในเวลาที่ โดนทุ่มแรงๆนะครับ ล้มหลังหัวจะฟาด แต่ถ้าล้มหน้า เขาก็จะ ดูดซับแรง นะครับ ตอนนี้ก็คือฝึก ฝึกเซมโปอุเคมิ เมื่อโดนทุ่มด้วยโกเตไงชิ